ทั้งหมดเนี่ยทั้งส่วน1ส่วน2รวมแล้ว100คะแนน ส่วนแรก ที่จะให้ในวันนี้คะแนนเต็ม40คะแนนซึ่งเป็นส่วนที่คะแนนเยอะนะคะ นะ40คะแนน ส่วนแรกนี้มีประเด็น หัวข้อเดียวก็คือ ให้นักศึกษา ทุกคนแต่ละคน ไป สรุป รายงานผล SAR ของสถานศึกษาที่ นักศึกษาปฏิบัติหน้าที่อยู่จะเป็นปฏิบัติโดย อัตราจ้างหรือจะเป็นปฏิบัติหน้าที่อยู่ในขณะที่ไป ฝึกสอนฝึกปฏิบัติการก็ตามนะคะ ขอให้สรุปรายงาน SAR ของสถานศึกษาที่นักศึกษา ปฏิบัติหน้าที่สอนอยู่ นะ แล้วก็ กำหนดจำนวนหน้าเลย กำหนดจำนวนหน้าให้นักศึกษาสรุปรายงาน SAR ของสถานศึกษาที่ตัวเอง ดำเนินการอยู่มานะคะ15 หน้า 15 หน้านะคะกำหนด15 หน้าอาจจะมีการบวกลบได้นิดหน่อย นะคะ แล้วก็งานตัวนี้เป็นงานถือว่าเป็นงานชิ้นใหญ่เลยของการสอบ final ครั้งนี้หัวข้อเดียว40 คะแนน ให้ส่งภายใน 12 นาฬิกาของวัน พุธที่ 12 นะคะ ให้ส่ง ให้ส่งในเวลา 12 นาฬิกาของวันพุธที่ 12 วันพุธที่ 12 ส่งในเวลา 12 นาฬิกาแล้วหลังจากนั้น พอพวกเราส่งเข้ามาเรียบร้อย นะคะ เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปอาจารย์จะส่งส่วนที่2เข้าไปให้ทำส่วนที่2จะเป็นข้อสอบ4ข้อ ข้อละ15คะแนน นะข้อสอบ4ข้อข้อละ15คะแนน15คะแนน4ข้อก็60คะแนน60คะแนนรวมกับส่วนแรก40คะแนนก็จะเป็น100คะแนน อันนี้คือ ถือว่าเป็นคะแนนสอบ final นะคะในส่วนที่2ที่เป็นข้อสอบ4ข้อข้อละ15คะแนนที่อาจารย์จะส่งเข้าไปนี้จะส่งเข้าไป เวลาบ่ายโมงของวันพุธที่12นะ แล้วก็ให้ส่งนักศึกษาทำข้อสอบ4ข้อนี้ส่งกลับคืนเข้ามาเป็นไฟล์ PDF ขอให้เป็นลายมือนะคะให้เป็นลายมือ เนื่องจากมันเป็นข้อสอบ final อาจารย์ต้องขอเป็นลายมือเขียนจะได้เก็บไว้เป็นหลักฐานให้ทาง คณะ ถ้าพิมพ์มันจะไม่เหมือนเป็นการสอบนะ แล้วก็ สำหรับข้อสอบ4ข้อ ที่อาจารย์จะให้ในวัน พุธที่12เวลาบ่ายโมงน่ะ ให้พวกเราส่งกลับคืนมาในวันอาทิตย์ที่16ให้ส่งกลับมาในวันอาทิตย์ที่16เวลา18 นาฬิกา นะคะ ให้ส่งกลับมาในวันพุธที่16มกราคมนี้เวลา18นาฬิกานะ ที่อาจารย์กำหนดว่าให้ส่งในวันพุธที่16ในวันอาทิตย์ที่16มกราคมเวลา18นาฬิกาเพราะว่าทางวิไลขอให้ ตรวจข้อสอบแล้วก็ตัดเกรดส่งภายใน20มกราเพื่อเขาจะช่วยให้นักศึกษานี้ได้ ผลสอบแล้วก็ได้ส่งงานได้จบเร็วๆขึ้นได้จบเร็วๆขึ้นเพื่อจะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาในการที่จะมีอะไรที่ไหนให้สอบบรรจุหรือว่า เตรียมตัว ในการสอบรับใบประกอบวิชาชีพจะได้รวดเร็วขึ้นแล้วก็จะรับปริญญาได้เร็วขึ้นด้วยนะ โอเคมาถึงตรงนี้ใครสงสัยอะไรไหมคะถ้าสงสัยอาจารย์จะได้อธิบายให้ฟัง เชิญเลยค่ะใครสงสัยอะไรถามได้ถ้าไม่สงสัยเราก็จะแคปหน้าจอถ่ายรูปกัน ฮัลโหลขอเสียงค่ะ
ค่ะอาจารย์15หน้านี้ก็เขียนใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ค่ะค่ะเขียนค่ะจะได้เก็บเป็นหลักฐานว่า มันคืองานสอบของ final เนาะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
อาจารย์ครับ
มีใครสงสัยอีกไหม
ลดจำนวนหน้าได้ไหมครับผม
ขอพิมพ์ได้ไหมครับอาจารย์ครับแต่ว่าส่วนที่สองขอเขียนเอาได้ไหมครับอาจารย์
ส่วนที่หนึ่งขอพิมพ์เหรอ แต่ส่วนที่สองนี้ต้องเขียนนะคะ
ครับผม
โอเคโอเคได้ค่ะ
ไม่ทราบว่าจะได้ไหมครับอาจารย์
ได้
ครับอาจารย์ครับขอบพระคุณครับ
แต่ส่วนที่สองนี้ต้องเขียนเพราะว่าจะเก็บเป็นหลักฐาน โอเค ถ้าอย่างนั้นเมื่อไม่มีใครสงสัยแล้วตอนนี้เปิดหน้ากล้องค่ะ เปิดหน้ากล้องทุกคนแล้วก็ แคปหน้าจอนะลูกใครจะเป็นคนถ่ายหน้าจอแคปหน้าจอคะ อ้าวแคปหน้าจอลูกแคปหน้าจอนะขอให้เปิดหน้ากล้องทุกคนค่ะแคปเอาชัดๆเต็มๆครบๆสักสองภาพ เอาเตรียมตัวค่ะ
โอเคค่ะทุกคนยิ้มนะคะ
ครบไปยังคะได้ยังคะ
ขออีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ส่งเข้ามาเลยนะคะ